สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย AIS กันครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
คลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย AIS One to Call กันครับ ตัวนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน และซิมย้ายค่ายเบอร์เดิม มาเครือข่าย AIS One to Call ไม่เกิน 7 วันนะครับ รหัสที่สมัครใช้งานในคลิปนี้นะครับ เป็นรหัสชุดเดิมจากเดือนที่แล้ว ซึ่งชุดนี้ขยายเวลาการสมัครจนถึง 31 มกราคม 2565 นี้นะครับ เรามาดูตัวเลือกที่ 1 เลยนะครับ โปรเน็ตความเร็ว 4 เมก จะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบ หรือ 6 เดือน ตัวนี้จะมี AIS WiFi ฟรี ไม่จำกัดให้ใช้งานด้วยนะครับ ความเร็ว 4 เมก ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 150 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งานกด ดอกจัน 777 ดอกจัน 967 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 2 เน็ตความเร็ว 15 เมก จะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบ หรือ 6 เดือน ตัวนี้จะมี AIS WiFi ฟรี ไม่จำกัดให้ใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้ความเร็ว 15 เมก แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ราคา 200 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 777 ดอกจัน 9126 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ มาดูตัวเลือกที่ 3 นะครับ เน็ตความเร็ว 20 เมก แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้อายุใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบ หรือ 6 เดือน ความเร็ว 20 เมก ราคา 300 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 777 ดอกจัน 9124 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ครบทั้ง 3 ช่วงความเร็วแล้วนะครับ 4 เมก 15 เมก และ 20 เมก โปรชุดนี้จะไม่มีโทรฟรีแถมให้นะครับ เราสามารถสมัครเพิ่มเติมได้ มาดูรายละเอียดตัวโปรโทรฟรีกันครับ โปรเสริมโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตัวนี้อายุใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 3 รอบ หรือ 3 เดือน ราคา 59 บาท รวมภาษี ได้สิทธิ์รับชม AIS Play Family ฟรี สนใจสมัครใช้งานกด ดอกจัน 777 ดอกจัน 9184 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับสำหรับการใช้งานโปรโทรฟรีตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ 15 นาที โทรเกิน ระบบคิดเงินเพิ่มนะครับ เทคนิคการใช้งานแบบไม่เสียเงินเพิ่มก็คือ เมื่อเราใช้งานการโทรใกล้จะถึง 15 นาทีแล้ว ให้เรากดวางสาย แล้วค่อยกดโทรออกใหม่ครับทำแบบนี้เราจะไม่เสียเงินเพิ่มนะครับ โปรโมชั่นชุดนี้นะครับ เป็นโปรสำหรับซิมใหม่ของเครือข่าย AIS One to Call ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน และซิมย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเครือข่าย AIS One to Call ไม่เกิน 7 วันนะครับ สามารถสมัครใช้งานได้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 นี้นะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ จะพยายามอัปเดตคลิปดีๆ ให้สม่ำเสมอนะครับผม สวัสดีครับ